แบ่งออกให้ติ แบ่งออกให้แม่นบ่
ใช่น่ะ
พูนบงหวาน ย่างมาทางพี้ ไผ ปลูกหยังก่อเดียว
บงหวาน
บ่ละ หลายอยู่
นึกว่าปลูก
เพียงแต่ว่ามันซุ่มก่อนนะ มันซุ่ม มันก็เลยขึ้น
เอาไปให้เฮานี่เนาะ
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
มื้อนั้นเพิ่นเอาหน่อไม้ไปแลกกับต้มปลาค่อใหญ่ <laughs> โอ้ มันแล้ว แต่ว่าใหญ่เนาะ
เห็นปลาค่อใหญ่เห็นบ่
หน่อไม้ให้เด็กน้อยนี่แกงขึ้นมา
ตั้งแต่เพิ่นอยากกินต้มปลาค่อ
เออ เอาต้มปลาค่อพอดีเลย เออ เด้นอน
ไม้ไผ่เลี้ยงอะนะ
อยู่ผู้เดียวบ่
ไผ
นี่ตนอยู่ผู้เดียว
โอ้ เอาซะสูติ เออ
ม่วน
โอ้ยเนาะ หลับบ่เนาะผู้นอนอยู่นะเนาะ
ผู้อ้ายกับว่าน้องสิมานอนนำบ่นี่ เออ ก็มานอนห้องนี่ล่ะวะ
โอ้ เพิ่นว่าน่ะ
เออ โอ้ บ่ได้กอดอันหมอนข้างดอก แต่กอดคิดอันกอดน้องแทนเพิ่นว่า เออ
โอ้ติ
อุ้ย
กุหลาบดอกนี้มาห้ามมาแพง เอาอีกแล้ว
มันแย่งอาหารกัน
เออ พี่ มาสับเอานี่ หน่อไม้บงหวานนี่ อันนี้นะ
จักอัน
สับเอาเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกกอหนึ่ง
มันเป็นหนาจังสิเด้
เออ เป็นหนาจังสิล่ะ <laughs> สุดเอาใต้พุ่น ใต้อ่อน เออ
ดับแนวอีกเดียวนี่
เออ ดับแนว <laughs> ฟังเสียงขุดแบบมันบ่
ขุดแบบไม่ให้เกิดอะ ไปเพชร
เดินต่อลูก เดินต่อ
มีหน่อเดียวอ่อนน่ะ
มีอยู่ทางพุ่น น้าพามาเอาหน่อนี่ซื่อๆ มันอยู่ผู้เดียว
มันย่านเนาะ
ตรงนั้นคือป่าของจริงแน่เหรอครับ
ครับผม ป่าของจริงครับ มีทางพี่
จักไรน่ะ
โอ้ บ่ฮู้ บ่ฮู้นำลาวว่าลาวมีจักไหล ทางในก็มีอยู่ สิเข้าได้บ่ล่ะเธอ
ไหนอะ
นั่นดิ กออยู่หั่นกับกออยู่พุ่น อยู่พุ่น พุ่นกอนั่นหลายกว่าหมู่ ลูกกะตาเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่นี่กระสอบ <laughs> แม่กับลูกเด้อนี่พี่น้องนี่ มาหาหน่อไม้เพิ่นโดยเฉพาะนะ เออ แม่กระสอบลูกกะตาเนาะ คักบ่ เออ เออ ลูกกะลูกกะบา ผู้ใดบ่เอาได้เก๋งพี่น้อง บ่ขี่เก๋งมา ย่าได้ของหน่อยพะนะ เอารถกระบะมาแก้วเนาะ เอ้ยเนาะ เด้หน่อหลาย ตัวเด็กก่อนนี่มันซุ่ม ฮะ เออเออแม่นแม่นแม่นเออตัดเอานะ
แม่นข่อยก็จะบอกไม้ไผ่อะล่ะ
อ้าว
<laughs> เรา
บ่ได้กินตะนอเด้อพี่น้องกินฮอลลำเด้อบัดนี้สิแกเอาลำมานำ
เอาทุกอย่าง
โอ้ยยอมเด้โอ้ย หงายหลังเลยนะ
โอ้ย อ่ะ
หลายน้อยว่ะ
ไหน
นี่
หน่อยโพด
โอ้ยเอารู้แซ่บ
อุ้ย
มีอยู่ผีแม่นบ่เด้ครับ
อุ้ยบ่กิน
อืม